พบพ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนบ่ายๆนะคะ พ้อกันตอนบ่ายๆ เอา ยังหมู เอาบักหมูลงมานอนข้างล่างแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ฮ้อนแดดค่ะ แดดฮ้อนหลาย
เอาอาหารหมูให้ เอ้ย อาหารให้
โด โดหิวบ่ มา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 
โด ลุกขึ้น
โดมา เป็นลม
นอนแล้ว
ที่ตัวสาด โดเป็นลม
โด
โดหิวข้าวจะเป็นลม เราต้องใส่นมไหม ใส่ดิ ใส่ ใส่ ใส่หน่อยนึง ใส่หน่อยนึงนะ โดมาโด บักแสบเนี่ย บักแสบ
โดมา
กระโดดเนี่ย เกือบออกนอกกรง ไม่เอา กระโดดไหม มาขอมือ
พอดีเห็นโดกิน เห็นพี่โดมันกินตาอยู่นี้ อ่ะ เด็ก
ขอมือ ขอมือก่อน ว้า เนี่ยเอาลงมาค่ะ มา ทำไมไม่ให้น้อง ทำไมให้แต่พี่โด มา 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 ขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือก่อนลูก อ่ะ มา อ่ะ ขอมือก่อน มาทางพี่ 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 มา ขอมือ ขอมือ เออ เอาลูก เอา นอน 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 ให้แล้ว ให้แล้ว เอา กิน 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 กิน
อ่า
ความหิวไม่ปราณีใคร
ปราณีแม่ไม่ได้กิน
โดหิวจะเป็นลมค่ะ กินโดกิน โดกินข้าวกับหมู กินหมูเบิดแล้วเด้ค่ะ ข้าแต่บอกกับดูดีคันมาทางนี้โดสัตว์เดียบเหรอคะ เอาไผเบิดก่อนกัน สู้โดบ่ได้ดอก FC บอกให้ป้านางซื้อโซ่เหล็กบ่คะ คล้องคอ ให้เป็นสไตล์ออกล็อกๆแน่นะ <laughs> แต่ละคน FC แต่ละคนก็ได้
โกโก้ไข่มุกด้วย เอาดิ
กินไหม
กิน ตบท้ายด้วยโกโก้ไข่มุก
มันจะไม่ท้องเสียเหรอ
ไม่เสียหรอกหนาใหญ่แต่
ถ้าท้องเสียเธอรับผิดชอบ แล้วดุกดิกเบิดหรอบ่
ไอหมูอ้วนกินไม่ได้อันตราย พอได้แล้วแน่
พอแล้ว ยังพันซื่อๆก็อ้วน
นั่น
พอ
มันแซ่บอยู่แล้ว
อย่ามันท้องเสีย อย่ามันกินเด้อ เนาะ เนาะเนาะ พอแล้วจะกินยังหลาย จะคล้องน่ะย่างพันซื่อๆก็อ้วน ลบกับเด็กหน่อยค่ะมื้อนี้ฮ้อนแดดบ่ทันได้ลงปลูก อีหยังดอกค่ะเพราะว่า ให้มัน ห่มกว่านี้ก่อนค่ะ
พอแล้ว พอนะไปนอนเที่ยงไปแดดร้อน
ก็มือก็มือ ก็มือ มันเป็นจังไดอาการ บอกแหน่
เทก็ทันที
ถามอ้ายมั้ย หรือว่ากินแล้วก็นอน อยู่กันมอมอแม่ๆส่ำนี้ค่ะ 3-4 ชีวิต ทางนู้นไอ้คือสิเดินทางฮอดแล้วเนาะค่ะ ทางพ่อเอกแม่น้อยป้าวันนะคะ มาลูกมาขอมือเอามือมา ขอมือขอมือ โอ้ ขอมือไอ้หมูไอ้หมู หมู บักหมูมันน่าฮักเลยค่ะ ป้านางมักผู้ใดที่เอิ้นบักหมู เอิ้นบักหมูนำนะ คือความรู้สึกน่าจะเหมือนกันเรียกบักหมูเลย <laughs> บักหมู น่าฮักนะคะ แดดร้อนมากเลย แต่มือฝนตกก็ตก อากาศบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ทางทีมงานพ่อเอก แม่หน่อยเดินทางน่าจะเดินทางถึงแล้วค่ะถึงงานแล้วนะคะ มื้อแลงก็เตรียมม่วนกันค่ะ เปิดวงค่ะเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะคะ ให้สนุก ให้กำลังใจ ทีมงานที่เดินทางไปนะคะ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
นะ พอแล้ว
มื้อแลงป้านางมานอนนี่ค่ะ มานอนเฝ้า เด็กน้อยพวกนี้ เมื่อกี้ไปให้อาหาร ทองทานกับทองแท้มาแล้วนะคะให้อาหารแพะมาแล้วค่ะ นี่แน่ นี่แน่ กิน คันเว้าเรื่องกินนั่น มึงเฮ็ดจมูกเด้ เฮ็ดจมูกปิดๆ จมูกดีหลายค่ะ กินข้าวแม่พ่อใหญ่เอก นี่ค่ะ ไอ้โด้กินอิ่มแล้วก็นอน บ่นอนเพิ่นไต่ม้านี่ล่ะค่ะ พอออกไปข้างนอกบ่ได้เพราะฮ้อน ในซุ้มก็นั่งบ่ได้เด้ เพราะฮ้อน ฮ้อนมันอ้าว
ร้อนแดด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
มืด
ฝากช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้เป็นวันเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะคะ เอาละ เห็นผู้เดียวละ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ สำหรับคำอวยพรทุกท่าน FC อีหล่ามีแต่คนจิตใจดีนะคะ ใจบุญจิตใจดีมาก บ่ได้ใจดีแต่เฉพาะอีหล่า อ๋อ หมูติดเบ็ด หมูติดเบ็ด หมูติดเบ็ดแล้ว มื้อแลงสิใส่เบ็ด เห็นพี่อ้ายแล้วว่า อันสิเอา หมู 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 หมูติดเบ็ด ลาวสิมาใส่เบ็ดค่ะ ตอนค่ำๆ นะคะ หาขุดเหยื่อก่อนแล้วว่า แฟนป้าวันนะคะ คิดถึงหมู FC ดุกดิกก็เยอะนะคะ ถ้าเฮ็ดดุกดิก ถ้าเฮ็ดเสื้อออกมา เฮ็ดเสื้อดุกดิกกับโดนะคะ เดี๋ยวจะลองทำออกมาใส่ดูก่อน สักห้าตัว 10 ตัว นี่ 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 สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ มื้อนี้นอนเฝ้าเด็กน้อยค่ะ บุญแอวบ่าวโทนอยู่ปุ่นเบิดเด้อค่ะ ป้าวัน เยนี่ เอยเวียน อยู่ปุ่นเบิดค่ะ กับซุมพ่อฮักนะคะ อยู่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง อยู่บ้านแพงนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ